การเมืองก็เรื่องการขอปล่อยตัวชั่วคราวขอประกันตัว อะไรต่างๆเนี่ยของแกนนำราษฎรนี่ก็คงยากนะ นะครับยื่นสี่ครั้งห้าครั้งก็คงยากเรื่องเป็นพวกเป็นกวินนะครับ คือในฐานะที่เป็นทนายความมานานเนี่ยสามสิบหกปีเนี่ยก็บอกนะครับว่าเพนกวินเนี่ย นะยื่นสี่ครั้งห้าครั้งเนี่ยนะและศาลอุทธรณ์ท่านก็ยกคำร้องไม่ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยยื่นต่อไปก็ถามว่ามีโอกาสได้ประกันตัวไม่มีถ้าถามผมส่วนตัวนะ นะครับยกเว้นมันจะมีอะไรที่มันใหม่ๆเข้ามาเช่นไปคุยกับการเมืองเรียบร้อยแล้วมีหนังสือรับรองจากนายกจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าปล่อยมาแล้วจะไม่หลบหนีไม่ยุ่งเกี่ยวกับการชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ย มันถึงจะมีโอกาสในการที่จะนะครับนะจะมีโอกาสในการที่จะปล่อยตัวชั่วคราวอย่างนั้นยากครับ นะผมก็เข้าใจนะครับพวกผู้ชุมนุมนะยาก นะครับยิ่งแอมมี่เนี่ยยากเลยดูอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับโอกาสในการที่จะรับการปล่อยตัวไม่ว่าจะเอ่อเงินเยอะเงินมากศาลมองว่าถ้าจะหลบหนีนี่ก็ยากแล้ว นะครับอันนี้ก็เรียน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 ให้ทราบนะครับ นะครับนะ เนี่ยมีคนพูดถึงวาสนานานุ่วม นะครับวาสนานานุ่วมเนี่ยก็เขาก็เชียร์ทหารนะอันนี้เขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับเนี่ยมีคนพูดถึงวาสนาก็แล้วแต่ใครชอบวาสนาก็ไปดูเพจเขาอ่าเขาก็สนิทกับเขาเรียกผู้สื่อข่าวสายทหาร อ่าผู้สื่อข่าวมันก็มีหลายสายนะครับ นะอ่านะครับเราพูดกันต่อไปนะฮะแล้วก็กรณีวันนี้ที่น่าสนใจเรื่องข้อกฎหมายทางด้านการเมืองกรณีนะอ่าสาวคนสนิทหรือแฟนแอมมี่ นะที่เขาไปจับมาที่สุวรรณภูมิแล้วก็ไปยื่นแล้วเสร็จแล้วประชาชื่นสน.ประชาชื่นไปยื่นไปยื่นต่อศาลและศาลยกคำร้องไม่ออกหมายจับ อันนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมมีจริง นะครับการที่จะออกหมายจับเนี่ยศาลบอกมันต้องมีประจักษ์พยานมีพยานรู้เห็นว่า เนี่ยนะครับน้องผู้หญิงคนนี้ที่เป็น แฟนของแอมมี่เนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผารูปที่หน้าเรือนจำคลองเปรมในเมื่อมันไม่มีพยานหลักฐานมีมีอยู่คนหนึ่ง นะที่เป็นผู้ร่วมกระทำความผิดแล้วกันไม่เป็นพยานแล้วก็ซัดทอดคนอื่นเนี่ยอันนี้ฟังไม่ขึ้น เพราะอะไรเพราะการกันไม่เป็นพยานก็หมายถึงว่าตัวเองจะต้องรับผิดด้วยแต่ได้รับประโยชน์กันพยานเพราะฉะนั้นคำพูดคำจาเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือ นะเพราะอะไรเพราะจะเอาตัวรอดศาลท่านเลยไม่ออกหมายจับนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ที่น่าสนใจที่พี่น้องประชาชนควรจะได้รู้ว่า ไม่ใช่อยู่ดีๆตำรวจจะไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ อย่างกรณีเนี่ยอย่างพนักงานสอบสวนประชาชื่นวันนี้ก็หน้าแตกกลับมานะเพราะศาลท่านไม่ออกหมายจับนะครับเพราะอะไรก็ยังไม่มีพยานหลักฐานเลยว่าเขาไปเกี่ยวข้องอย่างไร เนี่ยการนั่งรถไปด้วยหรืออะไรต่างๆนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอ่อเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าอย่างผมเนี่ยผมไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนแล้วเพื่อนผมเนี่ย นะเอ่อไปไปฆ่าใครตายแล้วผมนั่งไปด้วยแล้วต้องติดคุกไม่ใช่นะครับ มันต้องมีพยานหลักฐานยืนยันว่า นะยืนยันว่าไปเกี่ยวข้องยังไงอย่างอย่างแฟนของแอมมี่เนี่ย นะไอ้บอททอมบลูอะไรเนี่ยนะครับเขาก็มันไม่มีหลักฐาน นะครับว่าเขาร่วมกระทำความผิดยังไงดูต้นทางแบ่งหน้าที่กันทำมันไม่มีหลักฐานในตำรวจไปยื่นคำร้องกับศาลออกหมายจับศาลท่านก็ยก นะครับ นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าศาลท่านยกแล้วก็ไม่ควรจะดำเนินคดีต่อไปแต่ความเห็นนะก็แสดงว่าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอว่าน่าจะกระทำความผิดเพราะฉะนั้นก็ฝากตำรวจลองไปพิจารณาดู อ่ะนี่ก็เป็นประเด็นการเมืองนะ นะครับเราเอาเรื่องการเมืองซะก่อนตอนนี้ Facebook ก็ สี่พัน กว่านะครับ YouTube แปดสิบสี่อ่า YouTube อ่า YouTube อะไร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ TikTok แปดสิบหก นะครับก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับ นะแชร์กันเยอะๆนะครับ นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเรื่องการเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชเอาเป็นเอาตายนะเห็นได้ข่าวลุงป้อมลงมาแล้วนี่ศิระไปรอรับหรือไง นะ นะครับลุงป้อมลงนครศรีธรรมราชมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยนะนะข่าวเนี่ยนะ นะการเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชเนี่ยพรรคกล้าเขาบอกว่า นะแข่งขันสูงนะ นะหลายๆคนก็โทรศัพท์มาเขาบอกว่านครศรีธรรมราชเนี่ยเลือกตั้ง ซ่อมงานนี้เขาบอกเงินสะพัดไม่รู้จริงเท็จยังไงชาวบ้านเขาลือกันนะ บางคนบอกแจกไปแล้วสี่สิบห้าสิบล้านเราก็ไม่รู้จริงเท็จหรือเปล่านะ คือในเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมัน มันมันเรื่องการแจกเงินนะถ้าใครมีเงินเยอะก็แจกใครมีอำนาจรัฐก็ใช้ นะใครใครดูแลกระทรวงมหาดไทยใครดูแลกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะใคร เป็นนายกเทศมนตรีมีท้องถิ่น มันก็ใช้กลไกหัวคะแนนกำนันผู้ใหญ่บ้านสจอบทอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้มันมันใช้ในการในการที่จะ ช่วยในการเลือกตั้งได้เยอะนะผมเองเนี่ย ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับนักการเมืองที่ลงรับเลือกตั้งเนี่ยหลายครั้งแล้วก็เคยรับจ้างเกี่ยวกับเรื่องการสืบ เรื่องการเลือกตั้งไม่ว่าจะท้องถิ่นหรือจังหวัดนี่ก็มาหลายที่แต่ตอนนี้แก่แล้วก็ไม่ค่อยได้รับ กลัวจะวิ่งไม่ทันเพราะค่าจ้างทีมันก็หลายล้านในการที่จะไปสืบสวนเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย นะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับตามข่าวเนี่ยว่าน่าจะมีการแจกเงินแจกทองเยอะเนี่ยเป็นเรื่องจริงเพราะแข่งขันกันรุนแรงมีทั้งพรรคกล้าเสรีรวมไทย นะครับ นะครับพลังประชารัฐประชาธิปัตย์แต่ที่น่าจับตามากคือพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ เห็นด่ากันหนักเลยโฆษกโฆษกประชาธิปัตย์อัดอัดแลมโบ้แลมโบ้อัดประชาธิปัตย์ <laughs> นะครับอัดกันใหญ่แล้วครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคะแนนพลังประชารัฐเนี่ยกับประชาธิปัตย์เนี่ยมันสูสีนะครับ นะอย่าทำเป็นเล่นนะครับว่านะการเลือกตั้งครั้งนี้ดีไม่ดีประชาธิปัตย์ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เก้าอี้สสนะพลังประชารัฐอาจจะได้ก็ได้ เพราะตอนนี้ฐานประชาธิปัตย์ในในภาคใต้ก็ไม่ใช่ว่าจะมั่นคงโดนพลังประชารัฐเจาะ พลังประชารัฐนี่มีทั้งอะไรฮะอำนาจทางการเมืองประชาธิปัตย์ก็มี นะแต่ก็ดูด้วยว่าใครก็ดูแลกระทรวงมหาดไทยก็พลังประชารัฐ เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะกลไกก็ต้องมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังประชารัฐก็น่าจะได้เปรียบ แต่ที่พูดเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะไปใช้กลไกกำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วยพลังประชารัฐนะแต่ว่าเขาได้เปรียบ เขามีอำนาจอยู่ นะครับนะนะถ้าเกิดพรรคไหนเป็นรัฐบาลอยู่ก็มีอำนาจในการใช้กลไกรัฐแต่จะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ ความโปร่งใสในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะแต่ถ้าถามผมนะผมว่าพลังประชารัฐก็มีโอกาสได้เก้าอี้ นะส่วนพรรคอื่นยากครับไม่ว่าจะเสรีรวมไทยหรือพรรคกล้าเนี่ยยากครับ ไปแข่งกับสองพรรคนี้ยาก นะอันนี้เราว่าตามตรงนะครับแต่ว่าเขาก็ลงไปก็ต้องไปสร้างสีสัน สร้างบรรยากาศ สร้างการรับรู้วันข้างหน้าจะได้เก็บคะแนนคะแนนต่างๆไว้ เผื่อเป็นพวกปาร์ตี้ลงตี้ลิสต์อะไรต่างๆในอนาคตบัญชีรายชื่อ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าลุงป้อมลงเองธรรมนัสลงเองศิระลงเนี่ยไม่แน่ พลังประชารัฐเนี่ยก็มีโอกาสได้เป็นสสนะแล้วก็ประชาธิปัตย์ก็มีลุ้นมีเสียวก็ว่ากันไปนะครับการเลือกตั้งนะ ไม่มีแล้วครับการเลือกตั้งที่ไหนตรงไปตรงมาครับ <coughs> นะส่วนใหญ่มันก็เทาๆทั้งนั้นนะแต่มันก็หาหลักฐานยากในการที่จะไปจับเรื่องการทุจริต นะมันต้องมีกล้องวงจรปิดมีมือถือมีคลิปเสียงคลิปภาพ นะช่วยงานศพหรืออะไรต่างๆสมัยกรุงศรีวิไลเนี่ยก็โดนไปที่ปากน้ำนะอันนั้นเนี่ยนะนะช่วยงานศพก็ต้องระวังภาคเหนือก็มีใบส้มช่วยงานศพเหมือนกันต้องระวัง นะครับแต่กรุงศรีวิไลก็โดนปุ๊บเขากลับมาใหม่ก็นะนะพลังประชารัฐเนี่ยเลือกกี่ครั้งก็ได้ ไม่ว่าจะเลือกตั้งซ่อมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับพลังประชารัฐกลับมาได้ตลอด นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเลือกเลือกตั้งนะครับนะนะครับก็ว่ากันไป นะเออนะบางคนบอกเชียร์เชียร์เสรีรวมไทยก็นะก็ดีครับเชียร์ครับ ว่ากันไปครับ นะฮะที่บ้านหนูเลือกตั้งวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ ได้คนละ หกพัน บาทอืม อ่าค่ารถต่างหากเออดีนะรายได้ดี นะครับนะ ก็อยากจะฝากครับรับเงินหมากาเบอร์อื่นนะครับหรือรับเงินหมากาเบอร์สุจริตก็ว่ากันไปก็แล้วแต่นะครับ เราจะไปหาหลักฐานว่าใครแจกเงินนี่มันยาก นะครับนะนะครับนะนะครับพูดมันมันยากนะหาหลักฐานยาก นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับนะอ่านะครับว่ากันไป อืม เอ่อมีคนถามทนายมีเงินเดือนไหมก็แล้วแต่ทนายเป็นลูกจ้างมีเงินเดือนทนายสำนักงานบางสำนักงานก็มีบางสำนักงานก็ไม่มี นะครับมันมีหลายแบบนะครับ นะฮะอ่านะครับว่ายังไงนะครับ อ่าก็มีเรื่องอะไรต่อไปครับเดี๋ยวดูนะครับอืมนะครับมีหลายพรรคหลายอะไรต่างๆนะ นะครับเอ่อ อืมมีอะไรครับวันนี้ครับ นะครับ วันนักข่าวไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ นะครับไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องรถเก๋ง นะไปกลับรถในอุโมงค์แถวพัฒนาการศรีนครินทร์ อุโมงค์ครับ นะในอุโมงค์ไปกลับรถมันน่าจะโดนยึดใบอนุญาตนะคนแบบนี้ไม่ควรจะขับรถ คุณซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่า คุณได้ใบขับขี่มาได้ไงไปกลับรถในอุโมงค์ก็ทำให้จักรยานยนต์เบรกไม่ทันชนยับจักรยานยนต์บาดเจ็บผมดูข่าวแล้วบอกตรงเลยแม่งโคตรทุเรศ ใช้คำนี้นะแม่งโคตรทุเรศ นะไปกลับรถในอุโมงค์แล้วนะพี่น้องประชาชนใครเข้ากรุงเทพน่าจะเห็นอุโมงค์ยาวๆเป็นกิโลเนี่ยคิดดูเนี่ยมันอันตรายมากทางก็แคบ รถไปทางกลับทางคิดดูนะ มันไปกลับรถนะคิดดู โอ้โหมันอันตรายมากในอุโมงค์แล้วเสร็จแล้วเกิดอุบัติเหตุ พัฒนาการศรีนครินทร์เนี่ยนะเป็นอุโมงค์ใหม่เลย นะครับใกล้ๆกับสถานีโทรทัศน์ ทู ฟอร์ ยู นะนะ ที เอ็น เอ็น เนี่ยพูดง่ายแถวๆนั้นน่ะพัฒนาการสามสิบสี่ผมไปออกรายการกับโมไนบ่อยสมัยก่อน นะครับแล้วไปกลับรถนะฮะดู นี่คือความทุเรศของมนุษย์กลับรถ ผมว่าคนแบบนี้ถือว่าประมาทเลินเล่อร้ายแรงนะประกันเขาจะจ่ายหรือเปล่าเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้อันตรายมากในอุโมงค์ไปกลับรถมันน่าจะยึดใบขับขี่ นะครับประกันก็ไม่น่าจะต้องจ่ายนะนะถือว่าประมาทเลินเล่อร้ายแรงอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะฮะ นะครับเนี่ยนะฮะมีมีอะไรที่น่าสนใจอาจารย์เดชาก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ อีกเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องคดีดังครับวันนี้ผบตรแถลงข่าวกรณีการจับยาไอซ์ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมหรือ หนึ่งจุดห้า ตัน นะที่แม่สอด ปรากฏ ไอ้คนร้ายเนี่ยมันซัดทอดเยอะแยะเลยข้าราชการสี่พลเรือนสี่อะไรเนี่ย ซัดทอดไปซัดทอดมาไปซัดทอดตำรวจยศพลตำรวจโทกับพันตำรวจเอกหรือไง สองคน เป็นข่าวใหญ่ใหญ่โตเลยไปซัดทอด พลตำรวจโทบอกเคยเห็นพลตำรวจโทคนเนี้ยอยู่ในประเทศพม่า อืมนะครับ นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเห็นในประเทศพม่าว่าแต่เห็นว่าเขาทำอะไรนะฮะ นะก็เลยเป็นข่าวใหญ่อยู่ในบันทึกการจับกุมอะไรมีพาดพิงพลตำรวจโทไอ้พันตำรวจเอกอะไรเนี่ยสองคนเนี่ยนะครับก็เป็นข่าวใหญ่ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการดำเนินคดี กับ พลตำรวจโทคนนี้ นะครับวันนี้ก็ท่านผบตรก็มาแถลงข่าวเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ นะผบตรบอกว่าคนร้ายซัดทอดจริง นะ มีการซัดทอดจริงพลเรือนสี่ข้าราชการสี่จริง แต่ปรากฏ มันไม่มีพยานหลักฐานอื่นที่จะพิสูจน์ว่า พลตำรวจโทคนนี้ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดยังไงนะครับนะเป็นการซัดทอดแบบมั่ว เพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาซัดทอดเนี่ยเขาต้องตรวจเส้นทางเงิน อ่าดูอ่าบัญชีเงินฝากดูแชทไลน์ดูยาเสพติดดูอะไรมีเกี่ยวข้องไหมมีภาพถ่ายมีอะไรปรากฏคนร้ายก็ไม่ได้บอกว่าไปเห็นพลตำรวจโทเนี่ยทำอะไร พยานหลักฐานมันก็ไม่เพียงพอก็ไม่ได้มี การดำเนินคดี นะครับเข้าใจนะไม่มีหลักฐานว่างั้นนะ คดีก็จบไป แล้วคนที่มาปล่อยข่าวเนี่ยก็คือจ้องทำลายสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำลายกระบวนการยุติธรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคดียาเสพติด ผมอยากจะ กราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับคดียาเสพติดเวลามีการซัดทอดแล้วเนี่ย หนึ่งซัดทอดสองก็ต้องมีข้อมูลการใช้โทรศัพท์ นะมีแชทไลน์มี แชททาง Messenger มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเงิน นะไปค้นบ้านเจออะไรอะไรต่างๆนะครับ ถึงจะ มีการออกหมายจับในคดียาเสพติดเพราะนั้นใครถ้าแล้วแต่ถ้าโดนซัดทอดในคดียาเสพติด นะครับมันยังไม่ออกหมายจับมันต้องมีอะไรข้อมูลการใช้โทรศัพท์ แชททางไลน์แชททาง Messenger นะคลิปเสียง บัญชีเงินฝากเชื่อมโยงเคยถ่ายรูปด้วยกันมีเสพยาด้วยกันมันถึงจะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องข้อหาสมคบกันค้ายาเสพติดได้ นะลำพังแบบว่าพอถูกจับปุ๊บก็ซัดทอดอ่ามีคนมาซัดทอดเดชาสมมติซัดทอดผมเนี่ย นะศาลก็ไม่ออกหมายจับตำรวจก็ไม่ออกหมายตำรวจก็ไม่ยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับเพราะมันต้องดูว่าอะไรนะมีการล่อซื้อไหม นะเอ่อนะพอซัดทอดเสร็จปุ๊บก็โทรศัพท์ล่อซื้อมีไหมอ้าวไม่มี มีอ่าเบอร์แบงค์ไหม นะครับนะเอ่อมีพยานหลักฐานอื่นประกอบไหมถ้าไม่มีเขาก็ไม่ออกหมายกลับหมายจับเข้าใจนะครับนี่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีซัดทอด นะนะครับเนี่ยเป็นไงพ่อค้ายาฟังแล้วเป็นไง แหมได้โอกาสเลยสิครับ นะครับนะก็ค้ายาเสพติดก็ติดคุกนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะ คดียาเสพติดนะไม่ไม่รอดทักรายฮะ นะครับถ้าท่านไปค้ายาเสพติดนะถ้าจับได้พร้อมของกลางนะ นะ